ลืมเอากางเกงในมา
เอา
ว้าไปแล้วไปแล้ว ไปใกล้ๆน้ำนี่นี่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกัน ไปไหนกัน
บี
Beauty Beach Resort ไอ้ยา โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม
ของเซเว่น
แม่ไปไหน
นู่นมั้ง
ปิดหน้าปิดตาใช่ไหมกัน ไป Beauty Beach Resort
Let's go. It's now. ถ้ามันคมชัดสวยอ่ะ ถึงแล้ว เข้าบ้าน
ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เกงใน เฮ้ยลืมเอากางเกงในมา
เอา ไปซื้อเลย
โอเคนั่นแหละ โอ้ลิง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  หิว
<laughs> ไหนชมตามมา
ส้มตำ เละ
โอ้โห เละจริง
เละจริง
ไม่เหลือ
ทำไงวะ ถ่ายหน้าไหม
ไม่รู้อ่ะ ถ่ายหน้าฉันทำไมอ่ะ เหมือนมีปูด้วย
ส้มตำใส่ถุง
นี่แหละที่เรียกว่าใส่ถุง ดูหน้าตาชัดๆสิ
เละ
แม่เอาอะไรมา
ไม่เอา
เอาไปไหน เตรียมตัวไปไหน
จะไปทะเลค่ะ
ชุด อะไรวะเนี่ย
ชุดบิกินี่ต้อง
เหรอ มา กินส้มตำกัน เอาแดก
กินแต่หนัง
อืม
อืม ถ่าย
ยักษ์ ยักษ์
อยากทุกภาคแดงกินกุ้งไหมคะ วันนี้ออกกันกินกุ้ง
โตเกียวเนยกรอบไหมอร่อยนะมีรสเนยนมมีรสนูเทลล่า
ลิ้นเป็นอะไรอ่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นเขากระโปกเอ้ยไม่ใช่เขากะโหลก ทรายขาวครับทรายขาว
ไปสากันแม่
ไปสาต้องเปลี่ยนชุดนะจ๊ะ แต่ว่าชุดว่ายน้ำอยู่หลังรถพ่อเอาไหมอะ
เอามาแล้ว
น้อนสองตัวนี้จะเฝ้า ค่ะ
ไปเลย ว่ายเสร็จยัง กลับบ้านแล้วนะ
ส้มตำเป็นไงพ่อ
ฮะ
ส้มตำเป็นไง
เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะ ขอให้มันเต็มๆเลยนะ
อะไรเต็มเต็มปูเต็มเต็มเหรอ
ชูรส ไปจับปูกัน อีหนู เฮ้ย ไหน
เนี่ยดูเนี่ย
อ๋อมันเข้าไปแล้ว
เอามีแต่รู
ไม่ต้องหาตัวมัน
เมื่อกี้มันมีตัวแต่มันเข้าไปไง
เอาไปดู
เนาะ
เด็ก
นี่จะอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่เฉยอยู่เฉย โอ้จะ โอ้ นี่ไง
จับได้ไหม
ได้ดิ
โอเค นี่นะคะคือปูลมค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาคืนนะคะ
เอาเร็วๆจับเลยจับดิ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
นี่แม่ได้แล้ว
ได้ไหม
มือโปร โอ้ได้ทราย นี่
อยากรู้ว่ามันคือปลาอะไร
มันปลาอะไรวะ
ปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อยน้อง
เออ ลึกๆลึกๆลึกๆหน่อยลึกๆหน่อย
เฮ้ยจับง่ายอ่ะ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้
คือเราต้องดักตอนมันมุดดินแล้วก็หาที่ที่มัน
ปลาลักกล้วยปะ
น่าจะปลาลากกล้วยนะ
ใช่ใช่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ ปล่อยไปค่ะปล่อยไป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 
เพียงไง จับเลยจับดิ จับดิ จับดิกล้าเปล่า ไม่กล้านี่ พ่อพับไปหนึ่ง อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชม ในที่สุดกางเกงในเราก็ แห้งแล้วครับตึ้งหนึ่ง วาง พาไปกินอะไรอ่ะ กินอะไร ว้ายไปแล้วไปแล้ว โอ้รีบรีบมุดมุดมุด
ไม่มีจริง
เราได้มาแล้ว หนึ่งตัว มีอะไรวะ หิน มาเลยโอ้ไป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  โอ้ย ไปเร็วไปเร็ว
ทำไมอ่ะ
จับทันไม่ได้หรอกจับทันไม่ได้หรอกจับทันไม่ได้หรอก ได้พอ จะไปจับมัน ไปพอ
แล้วก็เดินตามกันมา เนี่ย อีกตัวนึงอ่ะที่มันนิ่งตรงเนี้ย
เก่งตายเปล่า เออ เอาปล่อยตรงไหน ปล่อยใกล้ๆน้ำนี่นี่ ไปละมุด โอ้ เก่งจริง ไป
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ